สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 นะคะเมื่อวานนะแอดไม่ได้มาลงแนวทางให้นะคะ เนื่องจากแอดไม่สบายนะ แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าจะเจ็บคอนะคะ อาจจะเปลี่ยน เสียงอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะคะ พรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปอีกไหมก็รอฟังกันนะคะ สำหรับใน EP นะคะก็เรามาเจอกันเป็น EP ที่ 13 ของงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะคะ แนวทางก็จะมีตามรายชื่อที่ขึ้นไว้นี้เลยนะคะก็จะเป็นทางของแอดระเด่นนะคะ ซึ่งได้มาประมาณ 4 ฉบับนะ แนวทางของแอดธินพัฒน์กันจาดแนวทางของแอดมังกรเมรัยได้มาประมาณ 4 ฉบับนะคะ แนวทางของแอด wut นะคะ เป็นแนวทางเลขเด่นล่าง 2 สูตรนะคะ แนวทางของ แอดกล้อง แนวทางของน็อตวิสระนะคะ แนวทางของแอดเอกคนปีกุลไปทุก2ตัว แนวทางของเก่งจริงใจไม่ทางมา แล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับแอดระเด่นนะคะ ซึ่งเป็นดับบนดับล่างนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ มาเริ่มที่แนวทางของแอดระเด่นฉบับแรกก็จะเป็นเด่นล่างที่มี4ตัวที่แล้วก็ที่เลข0ใช่ไหมคะ0เข้าที่หลัก10ล่างนะคะ ในงวดนี้ให้มาเด่นล่างที่ 8901 นะคะ 8901ให้มาเหมือนเดิมเลยนะงวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็ลุ้นกัน ต่อมาฉบับที่ 2 ก็จะเป็นแนวทางที่เป็น เด่นบนที่มี 3 ตัวงวดนี้ให้มาคือ 901 นะ 90 แล้วก็ 1 นะคะ ต่อมาค่ะฉบับที่ 3 ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เป็นเลข เด่นบนเหมือนกันนะ แต่ว่าก็จะเป็นเด่นบนที่มี 4 ตัวงวดที่อันนี้ให้มาก็คือ6 7 9 แล้วก็ 0 นะ 6 7 9 0 นะคะ ต่อมาค่ะแนวทางฉบับที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นชุด 2 ตัวล่างนะคะ ให้มาตามนี้เลยค่ะ ก็จะมี 83 93 03 13 84 94 04 14 85 95 05 แล้วก็ 15 นะคะ มาดูกันนะคะว่าคนนี้จะเข้าหรือเปล่าแอดระเด่นรวมทั้งสิ้น 4 ฉบับนะคะ เพิ่มเติมมาอย่างไรก็แอดก็จะลงให้อีกนะ มาที่แนวทางของ แอดธินบัตกันจาดนะคะที่นั้นก็เข้าที่06 2ตัวบนโอ้2ตัวล่างตรงๆนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มานะให้แคปหน้าจอไปนะคะ เห็นไหม ให้มางวดนี้วิ่งบนที่ 4 นะคะ 3 ตัวเน้นที่ 490 495 413 แล้วก็ 814 ส่วนทางล่างนั้นให้วิ่งที่ 8 นะคะ แล้วก็ให้เน้นที่ 85 และ 87 และซีกขวาเห็นไหมคะก็จะเป็นคู่ท้ายบนล่างนะ ก็จะมี 13 14 18 19 40 45 49 90 95 43 แล้วก็ 84 นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกไหมรู้แล้วกันนะคะ อธิบายกันจัดนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอด wut นะคะซึ่งเป็นทางเลขเด่นฉบับแรกก็จะเป็นเด่นล่างแบบ 4 ตัวนะคะที่แล้วเข้าที่ เลขเด่น 6 กับ 0 นะเข้าทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยเลยนะคะ ในงวดนี้ให้มานะคะ 1 3 5 7 เห็นกันไหม 1357 นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะต่อมาค่ะฉบับที่2นะคะฉบับนี้ก็จะเป็นเด่นล่างแบบ3ตัวสูตรที่4นะคะในงวดนี้ให้มาคือ4 6 8นะคะเห็นไหมนี่4 6 8นะ เดี๋ยว มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะ งวดนี้นะคะเด่นล่างแบบ3ตัวสูตรที่4นี้แอดลงพ้นแรกนะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหนแนวทางของแอดมังกรเมรัยเจ้านี้แอดได้มาประมาณ 3-4 ฉบับนะฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางที่เป็นเลขเด่นหลัก10ล่างตัวเดียวให้มาคือเลข8นะคะต่อมาฉบับที่2ก็จะเป็นเด่นล่างแบบ2ตัวนะคะ ให้มางวดนี้คือ8กับ0นะคะ ต่อมาฉบับที่3นะคะก็จะเป็นเด่นล่างแบบ2ตัวอีกสูตรหนึ่งนะคะให้มาคือ8กับ1นะคะและฉบับที่4ก็จะเป็นทางเด่นล่างที่ มี มาคือ5ตัวนะคะก็คือมาครบ5ตัวนะให้มาคือ1 2 6 7 8นะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้แอปกำไรจะเข้าฉบับไหนดีนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดกล้องนะคะงวดนี้ให้มาแนวทาง3ตัวบนนะก็จะมี631 630 636และ637นะคะส่วนทางบนนั้น เน้นๆ2ตัวที่30 31 36 37นะคะ และให้ในทางล่างมานะคะ เด่นเน้นๆที่01 03 06และ07ในทางวิ่งนะคะใครชอบนะคะก็ให้วิ่งบนที่3และวิ่งล่างที่0นะแอดกล้องก็นำมาประกันเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในทางของแอดเอกคนปีกุลนะแอดได้มาเป็นทางชุดเต็มบนนะคะรวมทั้งสิ้น16 หางเนาะก็จะมี30 33 36 38 39 40 43 48 49 50 53 58 59และ90 93 98 99นั่นเองนะคะงวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้าไหมเราลุ้นกันนะคะแอดเอกคนปีกุลชุด2ตัวบนชุดเต็มนะ มาที่แนวทางของ แอดนักรบอิสระซึ่งแอดได้มาเป็นแนวทางล่างตรงคือ61นะ ใครชอบก็จัดไประวังนะคะระวังกลับอาจจะเป็น16นะแล้วก็ระวังกลับหัวเป็น9นะคะอาจจะเป็น9119เนาะอ่ะต่อมาฉบับที่เป็นแนวทางของ เจ้าแม่ทองมานะคะเก่งจริงเจ้าแม่ทองมาสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางก็ให้ เด่นที่9รอง3นะ2กับ3ตัวก็ให้เน้นที่31 35 36 91 95 96 359แล้วก็369นั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะ แล้วเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของแอนระเด่นนะคะ ซึ่งได้มาทั้งดับบนและล่างเลยนะคะสำหรับงวดนี้ให้ดับบนที่ 8 และดับล่างที่ 7 นะคะ สำหรับเลขดับนะแอดจะลงไว้ที่ท้าย EP นะแต่บาง EP อาจจะไม่มีนะ ท่านที่ทราบก็สามารถที่จะกรอมาที่ท้าย EP ได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับแนวทางไหนนะที่แอดไม่ลงให้นะคะแต่ว่าขึ้นชื่อไว้ที่หน้าปกนะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะแอดก็หลงลืมเนาะ <laughs> อายุก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วใช่ไหม ก็สำหรับท่านที่ตามอยู่บ่อยๆนะคะก็ตามตลอดเนี่ยแอดก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ยังติดตามจากแอดอยู่นะคะ สำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเนี่ยแอดก็จะ นำมาแบ่งปัน ข้อมูลกันตลอดนะแต่ว่าบางงวดเนี่ยอาจจะไม่ได้ ลง ครบทุก เจ้าของข้อมูลหรือครบทุกแนวทางนะคะแอดก็ต้องบอกว่าแต่ละงวดแต่ละงวดนั้นต้องบอกเป็นแบบนี้นะคะ บางแนวทางอาจจะยกเลิกไปหรือว่า เลิกทำไปแล้วประมาณนี้นะคะแอดก็จะหาไม่เจอนะคะหรือว่าไม่ได้มีท่านใดแบ่งปันข้อมูลมานะคะ ค่ะสำหรับ EP นะก็เป็น EP ที่ 13 ของงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะคะท่านใดที่ดูแลชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็แนวทางสำหรับในงวดนี้แอดชอบ 7997 แค่หางเดียวนะคะ ออกไม่ออก เข้าไม่เข้าแอดไม่ทราบนะแต่ว่าก็เป็นแนวทางที่งวดนี้แอดชอบนะคะสำหรับ07 สำหรับ07กับ17นะแอดก็ตามตลอดนะคะก็ ท่านที่ชอบนะคะก็ลองดูนะคะ ค่ะแล้วสำหรับใน EP นี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ